ฮัลโหล สวัสดีครับ เป็นด้านข้างของตะวันนาทั้งหมดเลยครับก็ชุดนอนไม่ได้นอนนะครับ มือ2 5,500พร้อมเกม PC อยู่ฝั่งนี้ครับทะลุด้านหลังกันแล้วครับ เป็นแฟชั่นเลย สะท้อนแสงทางร้านเลยวะ The Mall Life Store ฝั่งนี้ตะวันนาตอนนี้ชุดแฟนซีก็เยอะ เอาจริงวะเนี่ย เดินมันไปทั่ว สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้นะครับผมมาอยู่ที่ตู้โทรศัพท์สาธารณะครับ3ตู้อยู่ข้างหลังเนี่ย คือโคตร Amazing เลยเป็นตู้หยอดเหรียญทุกคนข้างหลังผมเนี่ยเห็นปะ ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ตะวันนานะครับ ด้านข้างแต่ก่อนนะ เวลาเราเข้าไปก็จะเจอพวกอุปกรณ์คอมขายเต็มเลยอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ผมมาเจอตู้นะครับ เป็นตู้หยอด เหรียญแล้วก็ตู้เสียบบัตรนะทุกคน โคตรคลาสสิกเลยว่ะ ดูดิ ฮัลโหลสวัสดีครับ ยังไงฮะ โคตรเจ๋งเลย คือไม่น่าเชื่อว่ายังอยู่นะทุกคนตู้เนี่ย โคตรเจ๋งอะ ชอบนะ เหมือนเป็น prop แบบสถานที่แห่งนี้ อันนี้เป็นตู้ตั้งแต่ใช้แบบยุคนั้นเลยอะปลาย 90 ต้น 2000เนี่ยอะไรประมาณนั้นเลยนะ เห็นปะ แล้วก็บริเวณทางเข้าจะอยู่บริเวณด้านนี้เนี่ย <coughs> เห็นปะทุกคนทางเข้าอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดูทางเข้ากันดีกว่า นะครับ ไปเราเดินเข้าไปดู เอาล่ะเราเข้ามาในตะวันนาแล้วครับทุกคนก็ จะเห็นได้ว่า ยังคงมีอุปกรณ์ไอทีพวกคอมพิวเตอร์เฮ้ยร้านเกมว่ะทุกคน PTR Electric นะครับจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ แล้วก็เป็นร้านเกมอ่ะดูดิเห็นปะ เฮ้ยรู้สึกจะมีร้านเดียวเลยนะ เดินเข้ามาขวามือก็ร้านเกมเลยครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ไอทีทั้งหมดเลยนะครับทุกคนเห็นปะ เจ๋งว่ะ เป็น PS4 หมดเลย PS4 นะครับ มือหนึ่งมือสองเนี่ย อันนี้มือสองป่ะครับ มือสองป่ะ มือสอง 5,500พร้อมเกมฟรี20เกมอันนี้คือเกมฝังอยู่ในฮาร์ดดิสก์เลยใช่ไหมครับ1,000 กิก20เกม คุ้มมากเลย PS2 2,800นะฮะแต่ส่วนใหญ่เป็น PS4 นะฮะ อันนี้มือหนึ่งก็มีนะมือสองก็มีทุกคน ร้านเกมแล้วก็มีอันนี้เป็นที่หยอดเหรียญเป็นตู้หยอดเหรียญนะ อุปกรณ์ไอทีก็อยู่ขวามือนะ ผมจำถ้าผมจำไม่ผิดนะคือสมัยยุคแรกๆที่มาตอนนั้นน่ะบริเวณ ตรงฝั่ง เนี้ยทุกคน ฝั่งเนี้ยครับจะเป็นเหมือนกับขายพวกแผ่นซีดีอะไรต่างๆคล้ายๆพันทิปอ่ะ พวกซีดี เกมซีดีอะไรเงี้ยเนี่ย จะอยู่บริเวณตรงนั้นนะครับแล้วมีเกมเกิมอะไรขายเต็มเลยเว้ย เนี่ยฮะ อันนี้ผมกำลังเดินไปบริเวณที่ขายแบบ แต่ดูเหมือนเขาเปิด flow อะกว้างขึ้นสมัยก่อน มันจะมีแบบ IT City อะไรพวกเนี้ยแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเป็น shop IT อะนะฮะ โดยเฉพาะเลยอะเป็นศูนย์ IT ที่ใหญ่มากครับ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นตามที่เห็นนะฮะทุกคน ก็คือตียิงยาวไปข้างในเลย อันนี้ร้านทำลงทำเล็บนะฮะค่อนข้างเยอะเลย เนี่ยยิงยาวไปข้างใน ส่วนฝั่งนี้นะจะเป็นสองด้านนะอีกฝั่งหนึ่งจะเป็น ขายเสื้อผ้าทุกคนนะครับเสื้อผ้าหน้าผมต่างๆเยอะแยะเลยเนี่ย นะฮะขายเสื้อผ้าหน้าผม เฮ้ยหมวก เดินทางกันเข้าไปนะครับ ด้านในนะครับตะวันนา คือ ไปก็คล้ายๆนี่เหมือนกันนะทุกคนคล้ายๆกับ จตุจักรนะครับใกล้เคียง หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ก็ยังมีล็อกว่างเยอะนะ อันนี้เดินมาฝั่งตะวันนานี่ร้านกระเป๋าอะไรอยู่ด้านในนะครับ คือตอนนี้ที่เป็นมุมด้านข้างทั้งหมดเลยเนี่ยจะเป็นแบบ อุปกรณ์ PC อุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับบริเวณด้านข้างหมดเลย เนี่ยเห็นปะ อุปกรณ์ PC อยู่ฝั่งนี้ครับ ก็ยังคงมีอยู่นะ และนี่เป็นลานจอดรถด้านหลังเห็นปะข้างหลังก็จะมีพวกเขาเรียกว่าเปิดท้ายขายของหรือว่าเป็นพวกแนว ขายของอ่ะอยู่เยอะแยะเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปเดินดูกันด้วย นี่ฮะตะวันนานะทุกคนอัปเดตตะวันนาวันนี้เข้าด้านข้างนะผมอยากได้ feel ด้านข้าง ไม่ได้เข้าโดยตรงด้านหน้านะครับอันนี้เหมือนจัดที่พักผ่อนหย่อนใจอยู่กลางห้างเลยนะครับ อันนี้เป็นขายพวกถุงอ่ะอุปกรณ์ต่างๆไม้แขวนนะครับ แล้วเราก็กำลังเดินออกไปบริเวณด้านหลังนะทุกคน ด้านหลังเนี่ยจริงๆมีตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะฮะเนี่ยฝั่งนี้ก็ออกด้านหลังได้เดี๋ยวผมออกทางนี้ดีกว่าทางนี้ออกไปลานจอดรถนะครับ เนี่ยทางนี้จะออกไปลานจอดรถนะข้างหลังเนี่ยทางนี้เราตรงไปฝั่งเนี้ยทางออก ที่ไปตลาดตะวันนา บริเวณด้านหลังที่จะทะลุไปเดอะมอลล์บางกะปิครับ ยิงยาวกันไป เนี่ยฮะ โอเคเรามาทะลุด้านหลังกันแล้วครับด้านหลังก็จะเป็น ไม่แอร์แล้วนะครับอันนี้ไม่แอร์แล้ว เสาหนัง ต่างๆ นี่ฮะอันนี้ขายชุดหมี ชุดหมีแล้วก็ชุดนอนไม่ได้นอนนะครับทุกคน โอ้โห ชุดคริสต์มาสเต็มเลยดูดิเห็นปะ เนี่ย โอ้โหชุดคริสต์มาสเพียบเลยอะ แล้วอันนี้ก็ยิงยาวไปจนสุดนู่นนะฮะเลี้ยวซ้ายไปก็จะไปเข้าเดอะมอลล์บางกะปินะทุกคน เนี่ยชุดหมี โห โล่งโจ้งว่ะ ก็ยังโล่งนะทุกคน ข้างหลังอะ เหมือนกับว่า หลังจากเดินมาแล้วอะก็คือจะมีเฉพาะล็อกกลางเท่านั้นนะทุกคนที่เขาจะเปิดให้โฟเข้าไป ล็อกข้างไม่มีขายเลยอะดูดิเห็นปะ อ๋อเขามีหน่อยๆนะครับ <coughs> เนี่ยมีเฉพาะล็อกกลาง พอเราไปล็อกข้างๆล็อกอื่นๆไม่มีแล้ว ตะวันนามาอัปเดตกันนะครับตอนนี้ ไม่ได้เข้ามาเลยผมไม่ได้เข้ามาเลยนะ ตะวันนา โอ้โหร้านนวดเพื่อสุขภาพนะครับ จริงๆตะวันนาปกติที่มาสมัยก่อนเนี่ยผมจะมาซื้อแผ่นนะครับเป็น เขาเรียกว่า IT แหล่งใหญ่ ของย่านบางกะปิเลยนะถ้านึกถึงตะวันนาต้องนึกถึง IT เลยอ่ะ เป็นตลาด IT แล้วตอนหลังๆก็จะเป็นแบบเหมือนเอาโมชุดเชิ้ตอะไรมาขายนะครับ ค่อนข้างเยอะมาก เป็นตลาดขาย เขาเรียกว่าแฟชั่นนะครับเป็นแฟชั่นเลย โอ้โหร้านนั้นเก๋ว่ะ คือแบบเสื้อเรืองแสงทั้งร้านเลยเว้ยเดี๋ยวก่อนนะ อันนี้เป็นคอนแทคเลนส์ใช่ปะ เนี่ยร้านคอนแทคเลนส์ แล้วก็ของกินด้านหน้าเนี่ยเยอะมากนะครับของตะวันนานะ ดูชุดดิ ชุดสะท้อนแสงทุกคน โคตรเจ๋งเลยโหแสบตาเลยอะ โห สะท้อนแสงทั้งร้านเลยวะ ก็มีสีแบบ สวยๆก็เยอะนะ อันนี้เป็นอ c เซสซอรี่นะครับ ก็มีรับเทศกาลคริสต์มาสนะทุกคนตอนนี้นะ แล้วก็ บริเวณนี้ทั้งหมดเลยเป็นทางเชื่อมไป M Life Store นะฮะ The Mall บางกะปินั่นเองนะครับ The Mall Life Store ฝั่งนี้ เดี๋ยวเราเดินทะลุออกด้านหน้าตะวันนา ดีกว่านะครับอันนี้ร้านขายถุงเท้า โอ้โห ทุกคน ไม่ได้มานานนี่มาอัปเดตนะตะวันนาเป็นยังไงนะครับเรามาอัปเดตกัน คือถ้าเป็นจุดที่ไม่ใช่ จุดขายโดยตรงเนี่ยก็จะ ยังไม่ค่อยมีคนมาเช่าล็อกเท่าไหร่ ก็คือจะเช่ากันเฉพาะจุดที่คนเดินกันแบบ พลุกพล่านอ่ะ หรือว่าเมนหลักเมนกลางอะไรเงี้ยนะฮะ เมื่อกี้เดินออกมา จากด้านข้างนะก็ยิงยาวมาด้านหลังก่อนเดี๋ยวผมไล่ขึ้นด้านหน้าให้นะครับ มาดูกันว่า ตะวันนาตอนนี้เป็นอย่างนี้หรือเปล่า ตะวันนาครับทุกคน ตะวันนา ศูนย์การค้าตะวันนานะครับอันนี้เป็นพื้นที่ที่ ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่พื้นที่ตรงนี้นะที่เป็นพื้นที่หลักที่ขายนะทุกคนอันนี้ผมมาเดินแบบ พอดีเดินตัดเข้าด้านข้างนะเพราะว่าออกริมเนี่ยด้านหน้าจะไปทะลุด้านหน้าเห็นปะ นี่คือ ศูนย์การค้าตะวันนานะครับศูนย์การค้าตะวันนา โอเค เรามาด้านข้างแล้วเดี๋ยวออกด้านหน้ากัน เราขุดชุดคริสต์มาสเยอะ ชุดแฟนซีก็เยอะนะ แล้วนี้เป็นด้านข้างของตะวันนาทั้งหมดเลยฮะ นี่เราเดินไปอัปเดตกันเลยนะครับ ยิงยาวไปเลย อันนี้เป็นด้านข้างของตะวันนาทั้งหมดเลยครับทุกคนตะวันนานะ เรามาให้ดูอัปเดตกันนะครับผมเชื่อว่า เพื่อนๆหลายคนก็อยากจะให้ผมมาอัปเดตนะนี่มีร้านอยู่หนึ่งร้านเปิดอยู่ตรงนี้ ยิงยาวไปเลย เดี๋ยวนะเอาจริงดิด้านข้างตะวันนาไม่มีร้านเลยเลยเหรอเนี่ย เอาจริงปะเนี่ย เอาจริงปะเนี่ย เดินยาวอ่ะ บอกเลย แต่พัดลมก็เปิดอยู่นะดูข้างบนดิพัดลมเห็นปะ พัดลมอยู่ข้างบนเนี่ยเปิดอยู่ แล้วก็มีทางเข้าด้านกลางนะครับ ตรงนี้ทางเข้าตรงกลางของ ห้างนะครับซึ่ง อันนี้คือด้านข้างอ่ะผมเข้ากลางแล้วเดินมันไปทั่ว โอเค เข้ามาด้านในแล้วนะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวเดินเป็นวงกลมนะทุกคนเราเดินตรงกันเข้าไปก่อนนะครับเดินตรงกันเข้าไปก่อน สำหรับตะวันนานะสำหรับตะวันนา หรือว่าเรามาแบบ ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะ ตามจริงห้างปิด2 ทุ่มนะฮะ อุปกรณ์ไอทียังมีขายนะทุกคนอันนี้ร้านสักแทททูนะครับ ร้านสักแทททู เดินมั่วเลยครับตอนนี้ ตะวันนา 2023 ปลายปีนะครับ ใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะทุกคน ร้านทำเล็บเยอะนะร้านทำเล็บร้านทำผมร้านนวดหน้านะครับ เยอะมาก <coughs> แล้วก็จะมีรับซ่อมมือถืออะไรอย่างเงี้ยฮะเยอะแยะเลยเห็นปะ อันนี้ร้านเสื้อกันหนาว อันนี้สินค้า25 บาท ยิงยาวเข้าไปก่อน เห็นปะอันนั้นทางออกด้านหน้าแล้วแต่ก่อนน่ะผมจำได้เลยเวิร์กเนี้ยทั้งเวิร์กอ่ะจะเป็น ไอทีหมดเลยครับ มีขายเกี่ยวกับอุปกรณ์คอมการ์ดจอนะ ตอนนี้บริเวณด้านข้างก็ยังมีขายพวกกระจกกันรอยฟิล์มมือถืออะไรต่างๆนะเห็นปะ เนี่ยตลอดแนวเลย ผมจำได้ว่าตรงนี้ มีขายเกี่ยวกับ แผ่นเกมนะครับแล้วก็พวกซีดีเกม ยุค 90 น่ะ อยู่บริเวณแถวๆนี้ ในอดีตนะครับตอนนี้กลายเป็นร้านขายผ้าไปแล้ว แล้วทางนู้นทางออกอยู่ฝั่งนู้น นี่ฮะทางเข้าออกด้านหน้านะ ซึ่งบริเวณตรงนี้ปกติมีขายแน่นอนนะครับเป็น อุปกรณ์ไอที แต่ก่อนมี IT City ด้วยนะ IT Mall หรือ IT City นั่นแหละนะครับ แล้วก็ด้านหน้านี่เป็นบริเวณทางออกแล้ว นี่ออกด้านหน้า เมื่อกี้เราเข้าด้านข้างนะมี feel เป็นยุค 90 มากเลยทุกคนเอ้ยยังมี ตู้โทรศัพท์อยู่เลยนะครับ ตู้โทรศัพท์แบบตั้งแต่สมัยยุคผมอะหยอดเหรียญ โอเคเราออกกันมาแล้วครับก็เจอของกินเต็มเลย ตะวันนานี่ขึ้นชื่อเรื่องของกินนะเว้ยบอกก่อนหน้าตะวันนาเมื่อกี้ เนี่ยของกินเยอะแยะ เต็มอะ มีปูยำปูม้ายำอะไรพวกต่างๆนะ เนี่ยปลาทู ไข่เจียว สะเดาอะไรต่างๆ เห็นปะ ผมว่าผมอยากกินโตเกียวอะหาโตเกียวกินดีกว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตะวันนานะเป็นการอัปเดตนะในรอบกี่ปีวะคือผมไม่เคยมาทำคลิปที่ตะวันนาเลยนะสักครั้งเดียวนะครับเนื่องจากผ่านไปผ่านมาเนี่ยบ่อยมากแต่ไม่เคยมาถ่ายที่นี่เลยครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาถ่ายคลิปที่ตะวันนาสักครั้งหนึ่งนะครับสำหรับจุดแห่งนี้ตรงนี้ก็เป็น signature อย่างหนึ่งนะแต่ก่อนเป็นร้านอะไรผมจำไม่ได้แล้ว ขอปิดคลิปตรงนี้แล้วกันนะครับ ยังไง ก็ใกล้คริสต์มาสแล้วนะครับก็สวัสดีคริสต์มาสแล้วกันก็เป็นทั้งหมดของตะวันนาที่ผมพาเดินวันนี้นะก็เดินว่อนไปหมดเลยครับถือว่าเปลี่ยนแปลงไปจากยุค 90 ค่อนข้างเยอะนะตะวันนามีการ change หรือเปลี่ยนแปลงเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสัก3ครั้งนะถ้าจำไม่ผิดประมาณ3ครั้งแล้วก็ ตอนนี้บรรยากาศแล้วก็ feel ต่างๆรวมถึงข้างในที่เราเดินเข้าไปดูเมื่อกี้ก็จะประมาณที่เห็นนะฮะก็จะประมาณนี้ สำหรับการอัปเดตครั้งนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้ว บ๊ายบายสวัสดีครับ